สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นแอดได้คลิปวิดีโอจากน้องลิซ่าที่เป็นโมเมนต์ปาปารัสซี่ใน stadium เนี่ยเยอะแยะมากมายนะจ๊ะถ่ายมาแล้วก็มีโมเมนต์ที่น้องลิซ่าของเรานั้น ตอนลุกออกไปคือชุดแบบเซ็กซี่ไปไหนก่อนจ้าแล้วก็มีการแบบถ่ายรูปโดยมุมของช่างภาพมืออาชีพของน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าน่ารักน่าชังมากๆ มีโมเมนต์ทั้งอยู่กับซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ที่เดินไปด้วยกันด้วยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดกันเลยนะจ๊ะเริ่มจากจุดแรกเลยนะที่น้องลิซ่าของเราเต้นแล้วก็อยู่ท่ามกลางแสงไฟอันสวยงามเหมือนเทพีที่ยืนอยู่กลางแสงไฟจริงๆนะเพื่อน อันนี้คือคอนของแม่เทนะแต่พอดีแอดเนี่ยก็เป็นเมนของทั้งสองคนเนอะมุมกล้องนี้มันแบบน้องลิซ่าสวยจริงๆเพื่อนๆก็ต้องอวยกันนิดนึงนะจ๊ะตอนนี้ก็ทำใจไม่ถูกรักทั้งสองคนมากๆนะแต่ว่าตัวแม่ทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้จะมีโมเมนต์ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเพราะวิดีโอตัวต่อๆมาก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยก็น่าจะเป็นกลับบ้านอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแต่ได้เจอกับซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ 100% แต่แม่ Taylor Swift เนี่ยน่าจะเหนื่อยจากบนคอนเสิร์ตแล้วอาจจะมีโอกาสที่ถ่ายรูปกันในวันนี้ยากแต่ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะถ้ามีภาพยังไงก็มาวีดอีกคลิปหนึ่งแน่นอนแต่ที่แฮปปี้กว่านั้นก็คือเห็นน้องลิซ่าได้แบบ enjoy กับคอนเสิร์ตของแม่ Taylor Swift ก็ฟินกันมากๆแล้วนะจ๊ะพูดในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งไม่ใช่นักข่าวหรือทำช่องนะแต่เป็นแฟนคลับที่เอ้ยน้องลิซ่า enjoy น้องลิซ่าได้พักผ่อนเนาะแบบมีงานมาทั้งปีแล้วถ่าย ad เปิดบริษัททำงานกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เหนื่อยนะจ๊ะตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ได้มาพักได้มาดูศิลปินที่ตัวเองชอบอีกทีนึงในฐานะที่ตัวเองก็เป็นศิลปินระดับโลกด้วยกันนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเห็นอย่างนี้ก็ชื่นอกชื่นใจนะจ๊ะโดยในคลิปนี้เนี่ยแอดก็จะปล่อยให้เพื่อนๆได้ดูคลิปที่แอดเนี่ยรวบรวมมาหลายโมเมนต์มากๆแต่ขอเจาะอีกโมเมนต์หนึ่งที่น้องลิซ่าของเรานั้นเป็นช่างกล้องมืออาชีพนะจ๊ะถ่ายภาพแล้วก็จังหวะหันหลังออกไปนี่แบบเอาเสื้อนอกออกเสื้อในนี่แบบว่าเซ็กซี่มากๆเอ้ยพูดผิดเสื้อในต้องบอกว่าเสื้อที่อยู่ข้างในนะเพื่อนๆเดี๋ยวคนด่าแอดอีกนะว่าพูดผิดหรือเปล่านะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเซ็กซี่ไม่ไหวเพราะมีคนอยากเห็นว่าเสื้อตัวข้างในน้องลิซ่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ไงนะจ๊ะตัวแม่จัดเต็มเพราะเต้นไปเต้นมาก็คงจะร้อนขึ้นมาบ้างนะจ๊ะอ่ะก็ต้องแบบว่าเย็นนิดนึงเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าพอมาน้องลิซ่าของเรานั้นยกมือถือขึ้นมาแบบนี้ก็รอดูภาพสวยๆบน IG ส่วนตัวกันเร็วๆนี้ได้เลยจ้าโอ้ยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วจะได้เห็นภาพ HD ของน้องลิซ่าในคอนของแม่ Taylor Swift กันอย่างแน่นอนแต่น้องลิซ่าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเก็บรูปแล้วค่อยไปปล่อยเป็นปืนกลตอนหลังก็ต้องรอดูจะปล่อยวันไหนนะจ๊ะอ๋อ อ่ะก็เอาคลิปรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ก็ดูไปให้แบบจุกๆกันเลยนะจ๊ะต้องบอกว่าแค่ดูนะก็หวีดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคนอะไรแค่เต้นแค่ยืนมองข้างๆก็ทำให้หัวใจของเรานั้นฟูฟ่องกันไปขนาดนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมากันประมาณนี้หวังว่าเราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ภาพที่น้องลิซ่าถ่ายรูปกับแม่ Taylor Swift สักหน่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมานั่งรอลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะเพราะนี้ก็ดึกมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ